ค่ะ ก็กว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ที่ได้พบกับธรรมะของพ่อครูค่ะ ซึ่งก็ทำให้ชีวิตตัวดิฉันและชีวิตครอบครัวของดิฉันเนี่ย พบกับความรักที่สุขเย็น แล้วก็เกื้อกูล แล้วก็ส่องสว่างจนปัญญาของเราเนี่ยเกิดขึ้น เป็นปัญญาตัวใหม่ ไม่ใช่ปัญญาเก่าๆเดิมๆที่เราเคยรู้จัก ปัญญาแค่ทำมาหากิน ปัญญาแค่หอบหวงเอามาไว้สำหรับตัวเราและครอบครัวค่ะ สรุปสั้นๆไว้เล็กน้อยนะคะ สำหรับความรักของพ่อท่านที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร รักของพ่อสุขเย็นสว่างใส ส่องปัญญาเราให้คลายสงสัย รักของพ่ออบอุ่น ชื่นชูใจ ส่งชีวีเราให้ไร้ทุกทน รักของพ่อเปลี่ยนฉันจากโลกเก่า จากคนโง่งี่เง่าเขลามากเหลือ ก้าวเข้าสู่แดนอริยะเพื่อฝึกปรือ ลืมตาดูกายาวาจาใจ รักของพ่อก่อเกิดอัญญธาตุ รู้วิปลาส รู้ความเป็นทาสกามสุขสม รู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ในกมล รู้มรรคาหยุดการวนพ้นอวิชชา จากลิหวามาเป็นละอองหิน จากนรินทร์เป็นหินเข้มเติมเต็มสม หินคมวงหินพร้อมน้อมยอมตน ยอบน้อมก้มกราบลงแทบเท้าพ่อผู้บอกทาง กราบนมัสการด้วยความเคารพสุดเสียงเกล้า ละอองหินวิลามาศค่ะ